ทีนี้มาดูค่ะวิธีการทำจะถนัดขวาหรือซ้ายก็แล้วแต่เนาะหนูต้องใช้มือซ้ายนะคะจับถุงชงเพราะว่าปากกามันอยู่ฝั่งนี้นะคะ ยกถุงกับโถมาพร้อมกันเทข้างบน หม้อว่างหนูวาง ที่เดิมนะคะทีนี้กาแฟค่ะมันไหลช้าเห็นไหมคะถ้าเรามายืนยกรอให้เขาไหลเองก็จะนานหนูใช้ช้อนค่ะช่วยคนเวลาคนคนให้โดนถุงผ้าแบบนี้ไปเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไหลไวขึ้นเราจะได้ไม่ต้องยกนานจะได้ไม่หนักนะคะ อ่าก็คนแบบนี้ให้เริ่มเบามือลงแล้วก็สลับข้างกลับมายกถุงกับโถเนี่ยมาพร้อมกันอย่าให้ชนถ้าชนแบบนี้ค่ะคือหกเลยนะห้ามให้ชนนะคะ ยกสูงๆพอให้เราเห็นว่ามันจะไม่ชนไม่หก เนี่ยค่ะถ้าชนเนี่ย หกแล้ว
จะ
ก็ใช้ช้อนช่วยคน
ทำนี้ประมาณกี่รอบอะคะ
ขั้นต่ำขอสิบรอบค่ะ อาจจะดูเยอะหน่อยนะแต่ว่าคือถ้าเราชักครบสิบรอบปุ๊บเนี่ยคือกาแฟเขาได้คลายตัวความเข้มความหอม